ลาบปากบ่าวนายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เกลือเทศ
แต่ไม่มี
บักพริกทอดด้วยครับ
พริกทอด เนี่ยจวดเด้อพันนะเชฟจวดก่อนจวดก่อนอ่านั่นละ โอ้ยหาแนวออกขอนทองแล้ว หาตามพี่น้องเอ้ยนี่สุดยอดนะ นี่ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวเตาถ่านอีกแล้วครับวันนี้เราก็กับช่องบ่าวนาย studio นะครับผม เออวันนี้เรามีเมนูนะครับ ต้มยำพวงไข่อ่อนนะครับ เครื่องกัน หาไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวรอเบิ้งนะครับผม ครับผมนี่คือเครื่องต้มยำทั่วไปนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับกระเทียมแล้วก็เห็ดฟางนะครับผมอันนี้ก็พิเศษในจังหน่อยครับเห็ดฟางนะครับ เห็ดฟางนะครับผมเรา อ่ะต้นหอมครับผักชีนะครับ พริกแห้งทอดนะครับผม รากผักชี นี่ครับทีมงานนะครับเดี๋ยวมากินน้ำกันครับผมเบิ่งนี่ YouTube มาอย่างนี้นี่นี่ <laughs> อ่าพันนั่นครับ เป็นเชฟพร้อมเลยบ่นี่ใส่เกลือลงไปก่อนครับนี่
เกลือก่อน
เอ อสุดยอดนี่ครับ
ตัวต้องใส่น้ำปลาอะไรมัน มันดิมันสิกินข้าวครับผมต้องเกลือ
<laughs>
ผู้เฒ่าแล้ว
อ่า นี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ <laughs> เออโอเค นี่มะเขือเทศนะพี่น้องเอ้ย ครัวเตาถ่าน ลาบปากบ่าวหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มีเชฟนั่นมาซอยนะครับผม เออ
สวัสดีพี่น้องเอ้ย
อ่า
อยู่ดีไม่แห้งครับ
ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้โควิดระบาดแม่นบ่
เกิดเหตุกินไรหิวดีครับพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ดีเลยโอ้เสียง
อือ
โอ้โหครับ
อืม หอมแดง เนี่ยจวดเด้อพันนะเชฟจวดก่อนจวดก่อนอ่านั่นละ โอ้ยหาแนวออกขอนทองแล้วนั่นละสุดยอดเป็นไง
เดี๋ยวพี่น้องแจก
เราเราไปก่อนเลยดีกว่า
แจ๋ว
ครับน้ำเดือดแล้วครับ ใส่พวงไข่กับเครื่องในไปเลยครับผม อืมเบิ่งใน YouTube มาแล้ว ชัวร์ครับ เอาละครับทีมงาน
บ่
นี่แหละครับนี่เดี๋ยวพามากินมาอย่างน้ำกันนะครับ
เปิดเปิดขางได้ปะ
อืม
เปิดขางปะ
ครับกับ
บ่ทัน
เออเปิดขาง
บ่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 ทัน
บ่าวนุ้ยครับบ่าวนุ้ย
ง่ายๆคือว่า
อ่ะถอนถอนก่อนทีละ จักไป
บ่าวน้อยคนโกสุริยาบันปลา
เปิดพริก พลาดนะครับ
โอเคถอน
เฮ็ดจังซี่
ต้มพวงไข่
อันนี้กูบ่ใส่นะบ่ได้
นั่นนี่ก็
ดูพิจารณาโอ้
อ่าความเป็นจริงมันมันคืออีหยังก็ว่ากันไป คือตาม กฎระเบียบเป็นตัวเนาะ
เบิดพี่เทยังเสร็จดี
ใส่หยังก่อนครับเชฟนั่น
บ่แม่น ไอ้ว่าทำงาน
โอ้ย มาละ นะครับ แบบพื้นบ้านอีสานเขาครับ
ก็เดินงานจดนี่อยู่
เด็กดีแล้วเดี๋ยวสุดยอด
กำเลย
เขาปรุงปรุงเขา ผักลงพริกอันนี้มันมันแค่ห้อยหนาใช่บ่
อ๋อ เอาหัวหน้า
เออแล้วก็น้ำของเน่าคือว่า เอาใส่เวลากินอันนี้คือว่า
หน้าเนี่ย หน้าหน้าแล้วครับเนี่ยอ่า
ตัวนี้เป็นโตชูโรงตัว
สุโรงทีหลังนะ
ถ่ายต้นมัน
เห็ด เพื่อนนะเห็ดเห็ดเห็ด
อันนี้เฮ็ดรักษาบ่เฮ็ด
เห็ดฟางเห็ดฟาง
เออเออเฮ็ดสร้างนะบ่บ่โตดบ่โตดเออ
นี่ครับหม้อไฟหม้อไฟครับ ต้มยำพวงไข่อ่อนๆ
บ่สิบ่เสีย
ไป
เดี๋ยวบ่สิบ่เสีย
มีเชฟบ๊อบครับเชฟนั่นครับ
ขึ้นแล้วอ่าแล้วถ่ายเวลามันคนขึ้นซื่อๆนี่แล้วก็ถ่าย
ตอนนี้กำลังใส่น้ำข้นนะครับเด้อพี่น้องเลย ใส่ไปเลย จะได้ โอเคเนาะ นะครับเชฟบ๊อบเชฟบ๊อบมาเองนะครับเนี่ย ครับคลุกใบหยกนะครับผม อ่า อือ
นี่สุดแล้วบ่
สุดละแก๊สสุดสำเร็จ <laughs> แก๊สแก๊สประหยัดเลย นะครับใส่น้ำข้นนะครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ต้มยำพวงไข่ อุ้ยเนี่ยตักจริงๆนะ วายเอาหนับลงก่อนนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
ได้เกียรติบ่
นี่ครับผม มาเด้อครับหมอไฟยางดีครับ
นี่บ่
อืม นี่ครับใครอยู่ใส่ อืม อือหือใส่หมอไฟ มากล้องไทยมาใกล้ๆ กล้องกล้องมาใกล้ๆกล้องมาใกล้ๆไม่ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆหมอไฟเลยเออนี่
สู้มาเลย สู้ไปกันเลย
อืม นี่แหละครับนี่
จัดจัดเดี๋ยวรอนเออพวกนี้เขาไป
แก้ว
อันนี้ก่อน
เอาผักบานเนี่ย นี่นะครับ
มันก็สุดๆ
อ่า
คนที่อยู่
นี่แหละครับผม แบบพื้นบ้านอีสาน อุ้ยลืม
บ่บ่บ่
นี่ พริก
บ่ บ่
นี่แหละเจ๊งแซ่บ พริกเผา
อ่ะ
นี่พริกเผาครับบ่แม่นพริกป่นเด้อ
อันนั้นนะ เอาเลยนะ
อืม นี่ครับ
เด้ ใส่นะใส่ลงน้ำ ตอบเลยบ่
แม่ เนี่ยเอามาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆใกล้ๆอาหารเนี่ยจังที่สุดยอดเนี่ย เดี๋ยวให้ชิมเบิ่งเด้อบัด เดี๋ยว
โอ้ยอันนี้
เดี๋ยวจะใส่บักนาวก่อน
อันนี้อันนี้
บักนาวบักนาวบักนาวด้วยครับเด้อ
stop stop เลยบ่ผมตัดต่อ
อืม
stop เลย
อืม
stop บ่ stop บ่
เปรี้ยว
โอ้กับมันมีไฟขึ้นมาจักหน่อยเนาะ
อืม สุดยอดครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้ออ่าละครับพี่น้องครับแล้วละครับนี่ครับต้มยำพวงไข่เดี๋ยวให้เชฟนั่นนะครับปานนั่นนี่แหละครับไปชิมมันก่อนตักขึ้นมาแล้วเอา เอาไข่ไข่เออนั่นละ นี่แหละบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม เป่าเด้อเป่าลวกปากเด้อ โอ้ย เป็นไง แก้ว โอ้โหนึกว่าอีกาหมอกขนาด <laughs> โอ้โห สุดยอดครับผม อือหือเอาตามพี่น้องเลยนี่สุดยอดนะ นี่ อือหือ
ของแกเลย
อุ้ยคาตัวนี้ นี่ครับต้มยำพวงไข่อ้าวโคสีเหลียวเด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับกับน้ำโอ้โหหอนๆเลย ชิมเบิ่ง อือหือ เยี่ยมครับสุดยอดครับโอ้โหสุดยอด พี่น้องให้ขาเสื้อโควิด พี่อันนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องป่องปลายสวัสดีทุกคน
อ่า
เดี๋ยวเนาะอยู่ดีไปแห้งโควิดมาเด้อครับเด้อต้มยำ
อ่า แก้ว
ไอ เดี๋ยวก็พวงไข่ว่าครับเราเว้ยโอ้ยนี่
ต้มยำพวงไข่
บ่าวนาย studio ฝากติดตาม
แซ่บๆแซ่บๆเด้อพี่น้องเลย
เอ่อเบื้องแย่งเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน
ทายผู้เดียวหลายก็สิเหงานะครับนี่แหละนี่แหละวิธีอีสานบ้านเฮาอีหลีนี่ นี่ครับผม เป่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม
เป็นยังไงครับ
อืม
รสชาติเป็นยังไงครับ
ยำอยู่ แซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมัน
อ่ะนั่งกินกันไปบัดเด้อกินยาวๆนะครับเด้อเดี๋ยวผมก็ทับบ่ได้ทายด้วยดอก นั่งกินกันยาวๆครับ อืม
พวงไข่แซ่บๆไปหน่อย
คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ธรรมดาครับผม
บ้านเฮา
อืม สดกดๆเลย อือหือ
ฮ้อนครับพี่น้อง
ช่วงนี้ยังบอกว่าไหนหอนเด้อ
เออ เออขอบขอบแล้ววะ ขอบใต้แล้วนั่นเกิดแท้แล้ววะ
สดสดสดน้ำเลยนี่บอกเลยว่าครับวันนี้นี่นี่มีพริกด้วยครับนี่พริกพริก
พริกเผาบ้านเฮาพริกเผาเฮ็ดเองกับมือครับ
นี่นะ อืม ลำแต่แต่ อืมลำแต่แต่
เสียไปเนาะ
แซ่บอีเดียว สดร้อนๆอืม
เลือดแก้วหน่อยเนาะ
อืม
โอ้ยเสียงสด
ว้า สุดยอดละ นี่ครับ เครื่องในครับพี่น้อง อืม กล้องชัดบ่เนี่ย อือหือ อือ
โอ้ยเบิดเมียงมัน
สดน้ำ กรูดเลย
แต่ว่า กั้นกั้น ไอ้ การกินจังซี่เขาว่าสอนอันนี้สอนผักเขาบ่บ่ค่อยให้ใส่เด้ ต้อง
สั่นว่ะ
ต้องใส่อันนี้สอนเนี่ยได้
ว้า
แม่นมันได้เต็มขาดเต็มคำนี่เออ้
เออ โอ ยเอามาเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
เอาเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินพันจ่อเด้
เออ
บ่แม่นตอนนี้เอา
อ่ะสดไปก่อน
เนี่ย สอนอันนี้เนาะนี่สอนสอนสอนนี่เออสอนพระ
อืม นี่คือสอนผ้านี่ สอนเนตรเนาะ
สอน แม่นไอ้สอนพระเพิ่นนี่
อืม
เน้นยังบ่ได้ถือศีลมันได้เด้เพิ่นเออมันเป็นนิทานแต่ก่อนบ่เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
โอ้ สุดยอดอ่ะ โอ้ย เมื่อยจริงเลย ห้องโอ้ย โอ้ย ลวกลิ้นนี่เลย
บ่แม่นว่าพี่น้องเอ้ย สุดยอดของ สุดยอดแล้ว
อันนี้จริงนะมือกล้องเข้ามาไกลๆนะถ่ายไกลๆนะไกลๆนะครับผม อ่าไกลๆด้วยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวสิปิดคลิปแล้วเด้อครับพี่น้องเอ้ยเนี่ย ฝากดูแลช่องหน่อยๆด้วยครับอยากสร้างสีสันแบบว่าถ่ายผู้เดียวหลายก็ ผมเป็นตะเบิงนะครับ นี่เพื่อนว่า พวงไข่อ่อนนะครับมันสิมีไข่นะครับ อุดมด้วยโปรตีนเอาเด้อครับเด้อ อือหือ เรื่องครับ ขอบคุณเลยนะครับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับเด้อคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลานะครับกับทีมงานเนาะแฟนกล่องไปทั้งคุณเนี่ยอืมั
สวัสดีคร บ
อืม อ่าผ่านนั่นเชฟนั่นนะครับ อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมกับช่องบ่าวนาย studio นะครับผมเดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้านะครับเด้อคลิปนี้ต้องขออภัยนะครับผิดพลาดประการใดก็ฝาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมอาจจะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับมานำเสนอพี่น้องต่อไปอาจจะ จะได้ออก กล่องน้ำกันนะครับผม ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับอยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง
บ๊ายบายครับ